ไม่เห็นกระสุนตกไกลเลย
ไม่ได้ยินเสียงลูกกระสุนเลยไอ้ห่า
ไม่รู้มันกระสุนมันไม่เหมือนมันไม่ได้ตกตรงนี้เลย
ไม่ได้ตกหาอะไรล่ะ
ไม่มีหูฟังเนาะ
ยิงนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รอ
มึงอย่าวางนะกูเร่งเสียงหูฟัง ไอ้เหี้ยแม็ก
ไอ้สัตว์ เฮ้ย what บอส
ห่วย
มึงรู้อะไรไหม
ไหนเหี้ย
ไหนไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ มันมาข้างหลังได้ไง
กูไม่ได้เอาหูฟังมาด้วยไอ้สัตว์กูก็เร่งเสียงเข้าไปกูได้ยินเสียงขวาวะไอ้สัตว์หันกลับไปไอ้เหี้ยนั่งย่อกันหน้ากูเลย
ไอ้ห่า เฮ้ย ได้ยินไหม
ห่วย
ไอ้ทิว ไอ้เหี้ย
เอ้า
มึงเห็นมึงเห็นอะไรไหม
ไอ้ กูโดนอะไรวะเนี่ย
ไอ้ทิวมึงรู้อะไรไหมกูจะไม่ใส่หูฟังไอ้เหี้ยนี่ใหม่
ฮะ